ต่าย-ทิมสุดภูมิใจ น้องพิพิมเติบโตประสบความสำเร็จอีกขั้น เผลอแป๊บๆอีกไม่กี่เดือนก็โตเป็นสาวสวย เข้าสู่วัยหกขวบแล้ว สำหรับน้องพิพิม ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวต่าย ชุติมา กับอดีตสามีสสชื่อดัง ทิม พิธา ที่แม้ทั้งคู่จะหย่าร้างกันไปหลายปี แต่ทุกวันนี้ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้กับลูกสาวมาโดยตลอดส่วนพัฒนาการของน้องพิพิมตามอายุ แต่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุนิดนึง และล่าสุดอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดี ทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่สุดแสนจะภูมิใจ น้องพิพิมเรียนจบ พร้อมแคปชั่นสุดยินดี พ่อภูมิใจและดีใจด้วยครับลูก ซึ่งก็มีแอปทักษอร และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ รวมถึงแฟนๆ ต่างคอมเมนต์ร่วมยินดีกับสาวน้อยอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม